สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่เอ่อผมว่ามันตรงไปตรงมามากๆนะครับ มาจากข้อเขียนที่เราได้มาชื่อมากกว่าคนอื่นได้มากกว่า แกนหลักเลยก็คือ ความพยายามกับผลลัพธ์เนี่ยมันสัมพันธ์กันตรงๆเลย มีประโยคที่แบบโดนใจมากคือต้องทำให้มากกว่าคนอื่น ถึงจะได้มากกว่าคนอื่นนะครับ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่ อืม ฟังดูเรียบง่ายแต่จริง ๆ ท้าทายเหมือนกันนะคะ เพราะในโลกตอนเนี้ยการแข่งขันมันสูงมากใช่ไหมคะ การที่เราทำแค่เอ่อค่าเฉลี่ยเลยเท่า ๆคนอื่น บางทีมันอาจจะหมายความว่าเราก็อยู่กับที่ หรืออาจจะถอยหลังด้วยซ้ำข้อเขียนนี้เขาชี้เลยว่า ถ้าอยากจะเด่น อยากจะก้าวหน้าไปได้เนี่ย มันต้องมีคำว่ามากกว่าจริง ๆ ค่ะ
มันไม่พอแล้วล่ะ ข้อเขียนนี้ย้ำเลยว่าความสำเร็จที่เราเห็นเห็นกันนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วย หรือพรสวรรค์อย่างเดียว แต่มันคือผลของการลงมือทำซ้ำๆ สม่ำเสมอ มีวินัย แล้วก็บ่อยครั้งคือทำในสิ่งที่คนอื่นก็อาจจะไม่ได้ทำกัน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆนะคะ ที่แหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเลยก็คือ
สิ่งที่เราเห็นนะคะจากคนสำเร็จเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนยอดๆของภูเขาน้ำแข็งจริง
อ๋อ ครับ
ๆ ไอ้ส่วนที่อยู่ใต้น้ำที่เป็นฐานรากสำคัญเลย คือชั่วโมงการทำงาน การฝึกซ้อมที่มันนานกว่าคนอื่น ความอดทนเวลาเจอความล้มเหลวซ้ำๆหรือการยอมสละเวลาพักผ่อนส่วนตัวเพื่อเป้าหมายนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละคือความมากกว่าที่คนนอกอาจจะมองไม่เห็น แต่กลับเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้เลยของความสำเร็จนั้นๆ
ใช่เลยครับ ในเนื้อหาที่เราดูกันก็มีตัวอย่างชัดเจนมากเลยนะ อย่างเอ่อภาพนักกีฬาอาชีพที่ยังซ้อมต่อในสนามทั้งที่เวลาซ้อมปกตินะหมดไปแล้ว เขาทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อขัดเกลาทักษะให้มันเหนือกว่าคู่แข่งไงครับ หรือนักธุรกิจที่ยอมใช้เวลาวันหยุดไปกับการวางแผนงาน วางกลยุทธ์
อืม
หรือแม้แต่ฟรีแลนซ์ที่แบบช่วงยังไม่มีงานใหม่เข้ามาก็ยังหาเวลาไปเรียนรู้อะไรเพิ่ม เตรียมตัวให้พร้อมเสมอ
ค่ะ
ตัวอย่างพวกนี้มันชี้ให้เห็นภาพชัดเลยว่าเออผลลัพธ์ที่ต่างกันมันมักจะมาจากความพยายามที่ใส่ลงไปต่างกันจริง
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ มันนำไปสู่การปรับมุมมองที่ อืมสำคัญมากเลย จากที่เราอาจจะเคยเห็นคนอื่นสำเร็จ แล้วก็ถามว่า เอ๊ะทำไมเขาทำได้นะ
ๆ ครับครับ
แหล่งข้อมูลที่เราคุยกันอยู่นี้ ชวนให้เราพลิกคำถามกลับมามองตัวเองเลยค่ะ เขาใช้ภาษาแบบตรงไปตรงมามากนะคะ มีประโยคหนึ่งที่สะท้อนแนวคิดนี้ชัดๆเลยคือ อย่าแค่ถามว่าทำไมเขาถึงสำเร็จ ให้ถามตัวเองว่ากูทำเท่าเขาหรือยัง
โห ตรงมากครับ
ค่ะ คือมันเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองแบบเข้มข้นเลยนะคะ เปลี่ยนจุดโฟกัสจากข้างนอกมาสู่การกระทำของเราเอง ความทุ่มเทของเราเองว่าเราได้ลงแรงในระดับเดียวกับมาตรฐานของคนที่เขาไปถึงจุดนั้นแล้วจริง ๆ หรือเปล่า
เป็นมุมมองที่เอ่อกระตุ้นให้กลับมามองตัวเองดีจริง ๆ ครับ แล้วในแหล่งข้อมูลเขาได้ชี้แนะเพิ่มไหมครับว่าแค่ทำมากอย่างเดียวเนี่ยมันพอหรือเปล่าหรือว่ามันต้องเป็นการทำมากในสิ่งที่มัน
ถูกต้องตรงจุดด้วย
นั่นเป็นคำถามที่ดีค่ะ แม้ว่าแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ จะเน้นไปที่ปริมาณความพยายามที่ไม่ยอมแพ้เป็นหลักนะคะ แต่เราก็พอจะตีความได้ว่าไอการทำมากกว่าที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่แค่สักแต่ว่าทำเยอะๆไปเรื่อยๆ แบบไม่มีทิศทาง
ครับ
แต่มันน่าจะหมายถึงความทุ่มเทที่มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายชัดเจน แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องด้วย อย่างตัวอย่างนักกีฬาที่ฝึกซ้อมเพิ่ม ก็ควรจะเป็นการฝึกที่มุ่งแก้จุดอ่อน หรือพัฒนาทักษะที่จำเป็นจริงๆ
อืม
หรือนักธุรกิจที่ทำงานเพิ่ม ก็ควรจะเป็นการลงแรงในกิจกรรมที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำให้ตัวเองดูยุ่งตลอดเวลาแต่ผลลัพธ์ไม่เกิด
เข้าใจครับ
พูดง่าย ๆ ก็คือต้องทั้งมากพอ แล้วก็ตรงจุดด้วยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วก็คือถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่มันต่างออกไป หรืออยากไปให้ไกลกว่าคนอื่น ก็ต้องเริ่มจากการกระทำที่ต่างออกไป ทุ่มเทมากกว่าเดิม สิ่งสำคัญคือโอกาสมันไม่ได้หายไปไหนนะสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้ แค่ต้องทำให้มากพอ แล้วก็ไม่หยุดทำอย่างที่คุณว่ามาเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำแนวคิดนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ๆ นะคะ ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่า ถ้าแนวคิดเรื่องการทำมากกว่ามันสำคัญขนาดนั้นจริง ๆ มีอะไรแค่สิ่งเล็ก ๆ เพียงอย่างเดียวที่เราแต่ละคน พอจะทำเพิ่มได้ในวันนี้เลย เพื่อให้มันขยับเข้าใกล้เป้าหมายของเราอีกสักก้าว
อืม น่าสนใจครับ
ไม่ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแค่การอ่านหนังสือเพิ่มวันละ สิบห้า นาที การเริ่มออกกำลังกายสั้นๆ ที่บ้าน หรือการลงมือทำโปรเจกต์ส่วนตัวเล็ก ๆ ที่เราคิดค้างไว้ ขอแค่เป็นการกระทำที่มันเพิ่มเข้ามา แล้วก็ทำสม่ำเสมอ จุดเริ่มต้นเล็ก ๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้ค่ะ
เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ